ช่องรถยนต์ Cars Drive S แพรขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรีวิวรถ SUV สุดหรูจากอินเดียที่กำลังเป็นที่จับตามองอย่าง Mahindra XUV900 ปี 2025 รถรุ่นนี้มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดุดัน ทันสมัยและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ยกระดับการขับขี่ให้เหนือไปอีกขั้น Mahindra XUV900 เป็นรถ SUV ขนาดใหญ่ที่ถูกพัฒนาขึ้นบนพื้นฐานของแนวคิด SUV คูเป้ทำให้รูปลักษณ์ภายนอกดูโฉบเฉี่ยว สปอร์ตและมีเอกลักษณ์อย่างชัดเจนกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ ผสมผสานกับไฟหน้าแบบเลดทรงเรียวยาวที่ให้แสงสว่างคมชัด เสริมด้วยเส้นสายตัวถังที่เน้นความพลิ้วไหวและกล้ามเนื้อ รวมถึงหลังคาลาด slope ในสไตล์คูเป้ที่เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้ ภายในห้องโดยสารของ XUV900 ปี 2025 ถูกออกแบบมาอย่างหรูหราและทันสมัย ตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียมเบาะนั่งหุ้มหนังแท้แบบปรับไฟฟ้า พร้อมระบบระบายอากาศหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่รวมหน้าจออินโฟเทนเมนต์และหน้าจอมาตรวัดเข้าไว้ด้วยกัน มีขนาดใหญ่กว่า 12 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบเสียงคุณภาพสูงจากแบรนด์ชั้นนำเพื่อประสบการณ์การฟังเพลงที่ยอดเยี่ยม ด้านขุมพลัง Mahindra XUV900 คาดว่าจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 2.0 ลิตร และอาจมีตัวเลือกขุมพลังดีเซลหรือเวอร์ชั่นไฟฟ้าให้เลือกในอนาคต โดยเครื่องยนต์นี้จะจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6-8 สปีดขึ้นอยู่กับรุ่นขับเคลื่อนทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อน 4 ล้อ ซึ่งให้สมรรถนะที่ดีเยี่ยมทั้งในเมืองและนอกเมือง ระบบความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ XUV900 รุ่นนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ และกล้องรอบคันแบบ 360 องศา นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคันและโครงสร้างตัวถังที่แข็งแกร่งเพื่อให้ความมั่นใจในการขับขี่ทุกเส้นทาง สำหรับช่วงล่างของ XUV900 ถูกปรับจูนมาอย่างดีเพื่อความนุ่มนวลในการขับขี่บนถนนที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองหรือเส้นทางทุรกันดาร พร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่เสริมลุคความเป็นรถ SUV หรูได้อย่างลงตัว Mahindra XUV900 ปี 2025 ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหารถ SUV ระดับพรีเมียมที่มีความแตกต่างจากคู่แข่งในตลาด ด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยเทคโนโลยีที่ครบครันและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล หากคุณไม่อยากพลาดข่าวสารรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Cars Drive S Pair เพื่ออัปเดตข้อมูลรถยนต์ที่น่าสนใจทุกสัปดาห์